โรงเรียนบ้านวังโพ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ที่ 1 บ้านวังโพ ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก มีเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวา ปัจจุบันนี้เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 161 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกิตติยาจอกทอง อักษรย่อ ว.พ. สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน โบสถ์หมายถึง ศาสนสถานที่เคารพบูชา ใบโพธิ์หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ เสมา หมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองทางการศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเจนังปสาสติ ปัญญาเป็นเครื่องปกครองตัว คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีจรรยา ตรงเวลา จิตอาสา พัฒนาสังคม คติพจน์ของโรงเรียน พัฒนารอบด้าน ประสานความร่วมมือ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมสะอาดสวยงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน สังคมประชาธิปไตย สีประจำโรงเรียน สีดำและสีแดง สีดำหมายถึง ความมั่นคง ความซื่อสัตย์ และความจงรักภักดี สีแดง หมายถึง ความเสียสละ เข้มแข็ง กล้าหาญ และอดทน กลไกสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ คือระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล กระจายอำนาจในการบริหารจัดการ โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มาเป็นพื้นฐานในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรมีความมุ่งมั่น เน้นการทำงานเป็นทีม สร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนางาน และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของโรงเรียนบ้านวังโพ ได้ดำเนินการเป็นขั้นตอน มี 6 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายและมาตรฐานคุณภาพ ได้กำหนดเป้าหมายมาตรฐานในระยะ 3 ปี หรือแผนยุทธศาสตร์ 3 ปี โดยกำหนดตัวชี้วัดและเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ บนพื้นฐานข้อมูลที่สามารถนำไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาสู่เป้าหมายได้ และสอดคล้องตามความคาดหวังของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการกำหนดเป้าหมายของความสำเร็จ คือ พัฒนาผู้เรียนในยุคแห่งการเรียนรู้ ให้เกิดทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา การพัฒนานวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะการใช้เทคโนโลยี รู้เท่าทันเทคโนโลยี เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ร่วมกับผู้อื่นในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุข ตามคำขวัญประจำโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังโพ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบ 3 ปี และแบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณและสินทรัพย์ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยประสานความร่วมมือกับชมรมศิษย์เก่า เครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำมาซึ่งข้อมูลตามสภาพจริงที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยยึดตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านวังโพมุ่งสร้างคนดีคนเก่งให้สังคม เสริมสร้างความรู้ในด้านภาษา ศิลปะ ดนตรี กีฬา เทคโนโลยี ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลให้ได้มาตรฐานสู่สากล พันธกิจของโรงเรียน พัฒนาการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาพื้นฐานให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพระดับสากล โดยมีเป้าประสงค์ดังนี้ 1. จัดการศึกษาให้นักเรียนในเขตบริการได้ครบทุกคน 2. นักเรียนได้เรียนจบการศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน 3. นักเรียนทุกคนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม 4. นักเรียนทุกคนมีความรู้ มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกื้อกูลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง โรงเรียนบ้านวังโพมีการกำหนดการใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับกิจกรรมโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่ 3 วิธีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน โรงเรียนมีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ และครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร เช่น การเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรต่างๆ อีกทั้งยังมีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนให้แก่บุคลากร องค์ประกอบที่ 4 การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาระดับสถานศึกษา และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานของบุคลากรภาคเรียนละ 1 ครั้ง องค์ประกอบที่ 5 การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้รับการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และรับข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 6 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน มีการสรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยนำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ กล่าวโดยสรุป โรงเรียนบ้านวังโพ มีขั้นตอนการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักของ PDCA ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้แต่งตั้งคณะทำงานสำหรับวางแผนและจัดทำระบบประกันคุณภาพสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยทำการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ เพื่อจัดทำรายงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 4 ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภาคเรียนละ 1 ครั้ง จากรายงานการปฏิบัติงานของคณะครู ขั้นตอนที่ 5 ติดตามผลการดำเนินงาน ได้รับการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และรับข้อเสนอแนะ จากหน่วยงานต้นสังกัด และขั้นตอนที่ 6 จัดส่งรายงานผลการประเมินตนเอง โดยสรุปและจัดทำรายงานประจำปีไปยังหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณชน ซึ่งผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็กอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญอยู่ในระดับดีเลิศ สรุปผลการประเมินในภาพรวมระดับปฐมวัยอยู่ในระดับดีเลิศ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา อยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับดีเลิศ สรุปผลการประเมินในภาพรวมของสถานศึกษา อยู่ในระดับดีเลิศ ด้วยหลักการบริหารงานของโรงเรียนบ้านวังโพ ทำให้ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ จากทางหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครองที่ได้ไว้วางใจนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนบ้านวังโพ และได้รับความร่วมมือที่ดีมาโดยตลอด จึงทำให้โรงเรียนบ้านวังโพได้รับการยอมรับ และคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านวังโพจะพัฒนาด้านการประกันคุณภาพสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
Once upon a time, in the land far, far away, there were a man and woman who were going to have a baby. My baby, I love you so much. I can't wait to see you.